อ่ะ สง ได้ยินไหมต๊อบได้ยินหรือยัง เปิดแล้วค่ะ เปิด เออ เปิดแล้วจ้า ได้ยินไหมอ่ะ สงสัยเสียงมันเสีย <laughs> เปิดนะเนี่ย เปิด ไมค์ออนอยู่ค่ะ ได้ยินไหม เออ สงสัย มันคง อ้าวมาแล้วได้ยินแล้วจ้า อ๋อ ขอบคุณนะคะ แสดงว่าเขาเรียกอะไรนะ ไมค์ที่มันติดหางเนี่ย แสดงว่ามันเสียละมันคงอยากได้ใหม่อ่ะสีบาน เออใช้มันหนักเกินไงมันอยากได้ใหม่ละอือฮึมันอยากได้ใหม่มันอยากได้ใหม่ <laughs> เพิ่งจะซื้อมาเท่าไหร่นี่เอง <laughs> ใช่ มันอยากได้ใหม่เนี่ยเพิ่งซื้อ ไม้เนี่ยเพิ่งใช้ไม่กี่ครั้งเองเอ้า จะต้องซื้ออีกแล้วเหรอเนี่ย ลงทุนไปไม้กันสั่นก็ยังไม่ได้ใช้ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เออเนาะ ก็เหมือนที่เมื่อวานสีบานพูดอะนะ ที่บอกว่า YouTube ก็ให้อะไรกับเราบ้างนี้พี่ ป้านุชก็มานอนมานั่งคิดนะเรื่องจริงเลยจากคนที่ไม่กล้า เนาะ จากคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าออกสื่อไม่กล้าแสดงออก แค่ พูดเหมือนสมัยเราเรียนหนังสือแค่พูดนะชั้นนี่เราก็สั่นจนขาตีกันปับปับปับเนาะ ก็ใช่ใช่เราพูด ใช่ ถูกต้องสีบาน เงินก็โหนี่นะ โอ้กว่าจะได้นะยังไม่ทันได้เลยเนี่ยเอ้าลงทุนอีกแล้วเหรอ จะต้องลงทุนอีกแล้วเหรอเอออย่าเพิ่งลงเลยเดี๋ยวก่อน ใช่ใช่ถูกต้องเลยเงินก็เข้าช้า อ่ะลงทุนอีกแล้วเหรออ่ะไม่เป็นไรทำไปเพื่อความสนุกเนาะ เราก็สนุกไปเรื่อยๆเราก็ได้ มันก็เป็นความสนุกของเราอย่างนึงไงสีบานเราได้ถ่ายรูปเราได้ถ่ายแล้วเราก็ได้เอามาลงให้เพื่อนดู เราก็เป็นคนมักอ้างอยู่แล้วเราก็เลยให้เพื่อนได้ ดูสิ่งที่เราไปถ่ายมาเห็นมา ใช่ถูกต้องเลยถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เหมือนกัน ป้านุชก็เป็นอย่างนั้นแหละสีบาน ใช่ป้านุชก็เลยมาคิดดู เออก็จริงเหมือนสีบานพูดเราได้ความกล้าเนาะเราได้ความรู้ จากการทำ YouTube เราได้ความบันเทิงจากเพื่อนๆบางทีเราเหงาเนี่ยเพื่อนเข้ามานั่งคุยเนาะ เราเหงาใช่ไหมเพื่อนเข้ามานั่งคุยเออเราก็ได้มีเพื่อนคุยไม่ใช่นั่งเหงาอยู่คนเดียว ปกติก็นั่งเหงาอยู่คนเดียวอยู่แล้วเอออยู่บ้านคนเดียวก็นั่งเหงาไปเมื่อกี้ก็สองจิตสองใจจะเอ๊ะจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์ดีอ่ะไลฟ์ดีกว่าก็เลยเปิดเลย ก็คืออยากไลฟ์ก็เลยไลฟ์เปิดเลยก็ได้นี่ไงก็ได้มีเพื่อนคุยไง ใช่ค่ะถูกต้องเวลา ไหนแล้วเนี่ย บันทึก ชีวิตของเราที่เราได้ไปเที่ยวเราได้ไปเห็นเราได้ทำอะไรมาบ้างเราได้เจอใครบ้างก็ยังดีนะ เราก็ยังมีเพื่อนนะเนาะสีบานเนาะเราก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้น <laughs> ได้พูดเก่งขึ้นจากคนที่ขี้อายไม่อยากพูดกว่าจะไลฟ์ได้โดนเพื่อนเตะตูด เนาะ